จะได้มีอย่างที่ขอ
ครับ
แกก็ให้เราแบมือ
อ่า
เขาก็เขียนเลขใส่มือให้เราเลยนะ
เขียนเลย
ใช่เขียนใส่มือให้เรา
อืมครึ่ง
ครึ่งครึ่งบนน่ะเป็นคนครึ่งล่างเป็นพญานาค
ครับ ครับ
เออ แกมีหนวดมีเครานะเหมือนพ่อปู่ที่ว่าองค์ดำที่เขาจะสร้างเนี่ยนะ
อืม
เออนั่นแหละเหมือนกันเลย
อ๋อที่ว่าเคยไปก็เป็นปู่องค์ดำ
พ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
อ๋อ
เออ
นี่แหละครับที่จะสร้างเนาะ
ใช่น่าจะใช่องค์นี้นะ แต่พี่ฟ้าเห็นแกบ่อยองค์เนี้ยตั้งแต่ออกพรรษาพี่ฟ้าเห็นบ่อยมาก แถวนี้แกมาแกชวนไปเที่ยว
แกบอกไง
เออแกชวนไปเที่ยวเมืองบาดาลแก
อ๋อ ไปพี่ฟ้าก็ไปกับท่านเลย
ไปกับเขาเลยเขาจูงมือจับมือเราไปเลยนะเขาบอกให้เราหลับตาพอจับมือปุ๊บเขาก็ให้เราหลับตา
อ่า ครับ
เขาบอกหลับตาลูก เดี๋ยวพ่อปู่พาไปเที่ยวเมืองบาดาลแกว่างี้เนาะ
ครับ
เออพอเราจับปุ๊บเราหลับตา พอสักพักนึงประมาณสักห้านาทีแกบอกลืมตาได้ลูกเอ้าถึงแล้ว เออ
อ่า ครับ
เออพอถึงแล้วข้างล่างนะมันเป็นพื้นปูนน่ะ เหมือนพื้นพื้นหินเขาขัดน่ะ
อืม ครับ
สวยมากเลยลงไปข้างล่างอะ ยังว่าเอ๊ะในน้ำมันยังปลูกต้นไม้ได้หรืออะไรอย่างนี้
อืม สวยเหมือนอย่างนี้ไหมฮะทองเหลืองอลามเลยเนี่ยสวยๆ
โอ้โหสวยสวยสวยมากเลย
อืม
แต่ข้างล่างมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นแก้วเป็นเพชรข้างกำแพงข้างไอ้เขาเรียกในถ้ำเขาอะนะ
ครับ
เออ มันจะเหมือนแบบเราเที่ยวถ้ำเที่ยวอะไรอย่างนี้นะเหมือนกันนะ
ที่นานไหมพี่ฟ้าเดินชมจนเพลินเลย
นานมากแบบเดินแบบรอบอะ
เห็นผู้คนมากมายไหม
คนเยอะมากเลยนะ
อืม
คนมาแต่งตัวแบบว่า เขาแต่งยังไงนุ่งจุงกระเบนอะ
ครับ
แต่ถ้าผู้หญิงอะเขาจะ มัดรัดแค่หน้าอกนะนะแล้วก็ใส่สายตะพายน่ะ
ครับ
เออ แต่งตัวเหมือนคนโบราณนะนะ
แล้ว อืมแล้วพี่ฟ้าได้ได้สอบถามได้คุยพูดคุยไหมครับในส่วน
ถามเขาไม่คุยกับเรานะ
อ่า
เออเราถาม
ฮะ
เราถามว่าทำอะไรกันเห็นเขานั่งทำนู่นทำนี่เราก็ไปถามเขาเนาะ
ครับ
เขาไม่คุยกับเรานะเออเขาไม่พูด
อืม ครับ
เออเราก็เดินเดินผ่านพ่อปู่ก็บอกไปไป เดี๋ยวปู่พาไปข้างในแกว่าอย่างนี้แกก็พาจูงมือเข้าไป
ครับ
แต่แกมาสององค์นะ
อ่า
เออ
มาสององค์
อีกองค์น่าจะเป็นพ่อปู่องค์ดำอ่ะพ่อปู่อะไรนะ ที่เราไปมาตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ปู่ใหญ่อะปู่ใหญ่
ใช่ใช่
ปู่ใหญ่ที่ยอดภูรวย
เออภูยอดรวย
เห็นบอกในคลิปนี้
ใช่ใช่
เราไปภูภูรวยมานะครับ
น่าจะใช่ อ่าใช่ใช่
อืม
แกมาแต่แต่พ่อปู่องค์ดำข้างหลังแกไม่ได้พูดอะไรนะ
ครับยืน
แกเดินตามกันมาเฉยๆ <laughs> แต่อีกองค์ท่านจูงเราไป
อ่า
เราก็ไปเที่ยวเที่ยวจนทั่วเนาะพอจะกลับ
ครับ
แกก็บอกมาเดี๋ยวปู่จะให้โชค
อ่า
เองจะได้มีอย่างที่เองขอเขาว่าอย่างนี้จะได้มีอย่างที่ขอ
ผมพูดอย่างนี้เลย ครับ
แกก็ให้เราแบมือ
อ่า
เขาก็เขียนเลขใส่มือให้เราเลยนะ
เขียนเลย
ใช่เขียนใส่มือให้เรา เก้าห้า เอ้ยไม่ใช่เจ็ดเก้าห้า
อ๋อ
แกเขียนให้นะและข้างล่างแกเขียนให้สี่เจ็ด แต่พี่ฟ้าว่าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะ
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนะ
ใช่
งวดนี้เดี๋ยว
จะมาห้า
ครับ
หนึ่งหกหรือเปล่า หรือว่า ห้าหนึ่งเก้า
พอแกพูดอย่างนั้นแกก็ไปเลยเหรอครับหรือว่า
แกพูดแล้วแกก็พาขึ้นมาส่ง
อ่าขึ้นมาบนอีกข้างข้างบน
เออ ขึ้นมาส่งข้างบนบนน้ำอ่ะ
ครับ
เออ แกก็จูงมือพอแกเขียนให้เสร็จแกก็จูงมือเรากลับ
อ่า เขียนเลยเขียนให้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 พี่ฟ้าแบมือเลย
เขียนใส่มือให้เลยตัวแดงๆเลยใช่
ให้ฟ้าแบมือ
เขาบอกแบมือมา
ครับ
เองขออะไรเดี๋ยวปู่จะให้แกว่าอย่างนี้
อ่า
เออแกก็เขียนให้เราตัวแดงๆเลย
อืม เขียนอะไรนะครับ
เออ เจ็ดห้าเก้า
ห้าเก้า
แล้วก็สี่เจ็ด
อ่า เจ็ดห้าเก้าแล้วก็สี่เจ็ด
อ่าแกให้แค่สองตัว
พอเขียนเสร็จท่านก็พาขึ้นมา
พอเขียนให้เสร็จก็บอกไปกลับ
อ่า
แกว่าค่อนสว่างแล้วแกว่าอย่างนี้
อ่า
แกบอกค่อนสว่างแล้ว แกก็
แล้วพี่
จับมือแล้วบอกหลับตาลูก
ครับ
แกบอกอย่างนี้เนาะ พอเราหลับตา แล้วก็มาสะดุ้งตื่นแฟนลุกหุงข้าวพอดี
อืมครับ
<laughs> เออ
แค่นี้เองก็สะดุ้งเลย
สะดุ้งตื่นเลยแบบ
จำได้ชัดเลยใช่ไหมพี่ฟ้า
โอ้โหช้ำเป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเลย
เหมือนแบบเราลงไปจริงๆเลยนะ เออ
มันเหมือนจริงเลย
พี่ฟ้ายังว่าแปลกเหมือนจริงมากอ่ะ ต่อไปนี่สวยนะข้างล่างอ่ะ
ครับ
เออเรายังว่าเหมือนเหมือนของจริงมากๆเลยนะ
ก็ ส่วนในความฝันของพี่ฟ้านี่ฮะก็ดู
อืม
ในส่วนของเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม เนาะถ้าใครอยากมีโชคมีลาภกับพี่ฟ้าก็ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับเป็นแนวทาง
อืม
เนาะจำได้ เขียนเลย
แกเขียนให้เลยแต่ก่อนนอนพี่ฟ้าก็ขอแกแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับว่าอยากได้ในส่วนของที่ทางที่อยู่อาศัย
เออ ใช่ อ่า
เพราะว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้คนพื้นที่นะครับไม่ใช่คนที่จังหวัดสุรินทร์แต่ก็มีครอบครัวที่นี่นะครับ มีแฟนที่นี่ก็เลยมาอยู่นี้อยากได้พื้นที่แถวนี้เผื่อจะเป็นดวงพี่ฟ้า
อืม ใช่เพื่อจะได้
หรือเศรษฐีใจดี
<laughs> เศรษฐีใจบุญ
เนาะ ครับเออ
<laughs> บริจาคที่ไง
เออเผื่อทั้งแอดด้วยเผื่อทั้งพี่ฟ้าด้วยแล้วก็เผื่อด้วยว่าเผื่อเยอะๆถ้าได้เยอะๆก็จะพากันไปทำบุญด้วยเนาะเกี่ยวกับองค์ปู่ที่เราไปมาหลากหลายสถานที่ที่เราไปขอไปอธิษฐาน
อืม อืม ใช่
นะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือคนแม่นหวยอย่างพี่ฟ้าคนนี้จะนำพา เอฟ ซี ทุกๆท่าน โชคดีสำหรับงวดนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเปล่านั้นเรามารอลุ้นกันจำได้อยู่ว่าคือ ห้า เจ็ด
เจ็ดห้าเก้า
อ้าวเจ็ดห้าเก้าครับ
สี่เจ็ดข้างล่าง
สี่เจ็ดจำไว้นะครับอย่าลืมนะครับ
อืม อืม
ห้าเก้า กับสี่เจ็ด
จะได้มีอย่างที่ขอ
ครับ
แกก็ให้เราแบมือ
อ่า
เขาก็เขียนเลขใส่มือให้เราเลยนะ
เขียนเลย
ใช่เขียนใส่มือให้เรา เก้าห้า เอ้ยไม่ใช่เจ็ดเก้าห้า
อ๋อ
แกเขียนให้นะและข้างล่างแกเขียนให้สี่เจ็ด แต่พี่ฟ้าว่าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะ
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนะ
ใช่
งวดนี้เดี๋ยว
จะมาห้า
ครับ
หนึ่งหกหรือเปล่า หรือว่า ห้าหนึ่งเก้า
พอแกพูดอย่างนั้นแกก็ไปเลยเหรอครับหรือว่า
แกพูดแล้วแกก็พาขึ้นมาส่ง
อ่าขึ้นมาบนอีกข้างข้างบนด้วย
เออ ขึ้นมาส่งข้างบนบนน้ำอ่ะ
ครับ
เออ แกก็จูงมือพอแกเขียนให้เสร็จแกก็จูงมือเรากลับ
อ่า เขียนเลยเขียนให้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 พี่ฟ้าแบมือเลย
เขียนใส่มือให้เลยตัวแดงๆเลยใช่
ให้ฟ้าแบมือ
เขาบอกแบมือมา
ครับ
เองขออะไรเดี๋ยวปู่จะให้แกว่าอย่างนี้
อ่า
เออแกก็เขียนให้เราตัวแดงๆเลย
อืม เขียนอะไรนะครับ
เออ เจ็ดห้าเก้า
ห้าเก้า
แล้วก็สี่เจ็ด
อ่า เจ็ดห้าเก้าแล้วก็สี่เจ็ด
อ่าแกให้แค่สองตัว
พอเขียนเสร็จท่านก็พาขึ้นมา
พอเขียนให้เสร็จก็บอกไปกลับ
อ่า
แกว่าค่อนสว่างแล้วแกว่าอย่างนี้
อ่า
แกบอกค่อนสว่างแล้ว แกก็จับมือแล้วบอกหลับตาลูก
แล้วพี่ ครับ
แกบอกอย่างนี้เนาะ พอเราหลับตา แล้วก็มาสะดุ้งตื่นแฟนลุกหุงข้าวพอดี
อืมครับ
<laughs> เออ
แค่นี้เองก็สะดุ้งเลย
สะดุ้งตื่นเลยแบบ
จำได้ชัดเลยใช่ไหมพี่ฟ้า
โอ้โหช้ำเป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเลย